ผมไม่บอกตรงๆว่าผมยังไม่เชื่อนะครับเพราะว่ารูปลักษณ์หลายอย่างมันดูแล้วไม่ไม่ไม่นี่พอ อย่างเลขที่หนังสือที่นะมันไม่น่าจะพิมพ์ติดกันเลยนะครับมันน่าจะเคาะสักวักหนึ่งถ้ามืออาชีพเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยมันต้องมันต้องเนียนกว่านี้ ไอ้รับที่สุดนั่นนะครับตัดแปะหรือว่าจะอันนี้ที่ไหนยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ดูไม่เห็นขอบของไอ้ตัวไอ้ปั๊มเท่าไหร่นะ แต่ก็ต้องถือว่านะครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อนะครับแต่ว่ามันมันไม่ไม่ชัดแล้วก็ ผมเองมองจากภาพรวมแล้วเนี่ยก็ ถือว่านะ น่าสงสัยน่าสงสัย เออแต่ว่าความพยายามในการที่จะ ปฏิบัติการเพื่อที่จะถึงที่สุดมาแล้วเนี่ย <laughs> จัดการกับกษัตริย์ภูมิพลนี่เป็นไปได้ไหม แหม นะวันนี้นี่จริงๆในทางวังนี่ก็พูดถึงว่าถ้าทหารจะเอาจริงนี่จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดนะครับนั่นนะ ว่าวันนี้นี่จริงๆว่าตรงๆเนี่ย ทหารจะทำอะไรเนี่ยก็ทำได้นะ สิ่งที่ทหารจะแพ้เนี่ยมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือพี่น้องประชาชนลุกขึ้นทั่วประเทศตายครับ ตายแง่แก่เนี่ยวิธีเดียวเนี่ยนะข้างในมันจะมีขู่จะอะไรกันไว้เนี่ยก็ต่อรองกันก็แค่นั้น นะครับแต่ถ้าทหารมันจะบีบเอาเนี่ยยากครับยากวันนี้ใครจะกล้าล่ะ นะครับเพราะคนอื่นไม่มีปืนในทหารมันมีปืนนะครับแล้วอยู่ในประเทศไทยคุณจะทำยังไงได้หลบยังไงได้อะนะครับ ศาลทหารนี่เข้ามาครอบนะทุกๆกรณีที่มันมีเรื่องโยงใยกันหลายอันเขาประกาศให้นะศาลทหารดำเนินการหมด แล้วใครใหญ่ในทหารนะใครคุมทหารวันนี้นะครับ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่า นะ ประชาชนทั่วประเทศลุกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย พี่น้องเอ๋ยไอ้ที่รอรอเอาไว้เนี่ยโอ้โหมันมากันพรึบเต็มเลยละทีเนี้ย หยุดไม่อยู่แล้วจะเป็นนี่ปีห้าสองห้าสามที่ว่าเสื้อแดงออกมาเยอะนะกปปสที่เขาออกมาเขาคุยนักคุยหนาโอ้โหนั่นเป็นเป็นเด็กไปเลยครับเป็นเด็กไปเลย ถ้าออกกันมาคราวนี้แล้วมันออกมาเพื่อแตกหักนะครับแล้วก็เป้าหมายไม่ได้อยู่แค่ไล่ไอ้พวกทหารพวกนี้ออกไปเท่านั้น วันนี้นะคสช.พยายามจะกวาดล้างนะขบวนของประชาชนที่หมิ่นเจ้าที่เป็นแดงรักทักษิณนะครับเป็นแดงหัวก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาครั้งนี้นี่ โอ้ย หนีไปไหนได้แล้วครับเนี่ยนะครับ มันจะหนีไปไหนได้ก็คงไปจีนแล้วมั้งครับนะครับ <laughs> นะประเทศข้างๆเพื่อนบ้านนี่ก็ไม่รู้จะหนีไปไหนไปข้างบ้านนี่ก็ดีไม่ดีโดนคนไทยที่ไปปักหลักอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเล่นงานเอานะครับ นะตั้งแต่มาเลฟิลิปปินส์ลาวนะครับ กัมพูชาเวียดนามพม่าเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ต่อไปเนี่ยคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับที่อยู่ตามขอบชายแดนตะเข็บชายแดนนะครับ ก็คงจะต้องลุกขึ้นมากันเต็มแล้วยังไม่นับในประเทศนะครับ แล้ววิธีการที่เขาลุกฮือขึ้นมาครั้งนี้คุณจะทำยังไงอ่ะ เอาทหารมีสี่แสนสมมุติเราเอาโอ้ยมีทหารจงรักภักดีกับประยุทธ์นะ ยอมจงรักภักดีกับสถาบันเขาถูกเขา กล่อมไว้อะไรไว้เนี่ยนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาเนี่ยเอาให้ได้สักสามแสนเนาะ สามแสนเนี่ยนะครับเกิดเขาลุกกันมาหกสิบจังหวัดอ่ะ แล้วเขาก็ไปที่นะครับที่สถานีตำรวจตำรวจนี่ก็น่าจะเป็นนะครับจัดการกับตัวหัวดึงตัวหัวไปพร้อมด้วยนะไม่ให้สั่งการตำรวจที่เหลือเนี่ยผมว่ามะเขือเทศเขาก็เยอะอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ชอบนะครับกับบทบาทของทหารทุกวันนี้ นะตำรวจทั่วแผ่นดินเนี่ยนะครับ เข้ามาเข้าข้างของประชาชนที่ลุกฮือขึ้นมาสร้างประชาธิปไตย นะ แล้วทหารอีกสามแสนเนี่ยเอาสมมุติอะยังมีเหลืออยู่ออกคำสั่งกันได้นะครับ สมมุติว่าปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติกันจริงๆเนี่ย นะครับ สามแสนแต่มันมีหกสิบจังหวัดนะครับ ก็แปลว่าสามหมื่น ต่อหกนะครับ สามหมื่นต่อหก แล้วก็มันก็เหลือเท่าไหร่เองฮะห้าพันนะ ห้าพันต่อจังหวัดนะครับถ้าลุกขึ้นมาหกสิบจังหวัดก็จะมีนายทหารเนี่ยประมาณห้าพัน นะครับ แต่นายทหารห้าพันเนี่ยถ้าถึงเวลานั้นเนี่ย นะครับ ประชาชนเขาลุกฮือขึ้นมาเนี่ยคนห้าพันคนนายทหารห้าพันคนเนี่ยจะไปยิงพี่น้องทุกตามจังหวัดต่างๆเนี่ยได้ครบทุกคนนะ แล้วจะกล้ายิงเหรอพี่น้องประชาชนเขาอยู่มือเปล่าแล้วก็เขานะครับสมมุติว่าเขาหลั่งไหลกันไปนะครับ หลั่งไหลกันเข้าไปแล้วก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัด นะมีนายตำรวจคุ้มครองและตัวพวกเขาก็เป็นนะเป็นโล่ กำแพงมนุษย์อยู่แล้วก็จัดการตั้งกล้องถ่ายรอไว้เลย ถ้าทหารถืออาวุธเข้ามาแล้วจะมายิงประชาชนเนี่ย ก็ไปเจอกันที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ใครมันจะกล้า ผมคิดว่าถ้าถึงเวลานั้นหกสิบนะจังหวัดทั่วประเทศลุกฮือ ป่านนั้นองค์กรเสรีไทยแดงสยาม ดีไม่ดีเนี่ยนะแรงสนับสนุนจากต่างประเทศมันน่าจะพร้อมแล้ว นะ เสรีไทยเนี่ย ก็อาจจะสามารถจะยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำ การปฏิวัตินะครับร่วมกับแดงสยาม ร่วมกับเสรีไทยทั่วโลกซึ่งไม่สังกัดใครเนี่ย แล้วก็แดงก้าวหน้าหลายส่วนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็มวลชนแดงดีไม่ดีนปชวันนั้นนะขึ้นมานั่นนะ นะครับ มันคุมใครไม่อยู่แล้วทั่วประเทศนะครับแล้วเป้าหมายนี่ก็คือกำจัดประยุทธ์กำจัดคสช ไล่ให้พ้นแผ่นดินไทยหรือไม่ก็คือเจอที่ไหนจับที่นั่น นะครับแล้วก็จะต้องให้ล้มล้างนะสิ่งที่พวกนี้ทำกันมาทั้งหมดแล้วจะต้องนะสถาปนาอำนาจประชาธิปไตยให้เป็นของประชาชน นะครับโดยการนะ ก็คงจะต้องมีคล้ายๆกับประยุทธ์นี่แหละเป็นรัฐบาลรักษาการขึ้นมานะครับหัวหน้าคณะปฏิวัติของประชาชนนั่นนะซึ่งวันนี้ก็ควรจะคิดกันได้แล้วขบวนปฏิวัตินะครับ ถ้าลุกขึ้นมาแล้วท่านต้องมีจริงๆก่อนที่ท่านจะลุกขึ้นมาแล้วก็ชูธงว่าท่านเป็นผู้นำแล้วก็จะท่านก็ต้องบอกให้ประชาชนรับรู้ว่าจะนำประเทศไปอย่างไร ในเบื้องต้น ยึดอำนาจมาได้แล้วปุ๊บเนี่ยทุกจังหวัดยึดได้แล้วปุ๊บนะครับ จะทำอย่างไรบ้างจะไปยึดใครจะไปนะกำกับใครเอาไว้เนี่ย มันต้องมันถึงตอนนั้นแผนมันต้องชัดเจน เสร็จแล้วเนี่ยพอได้อำนาจปุ๊บเนี่ยนะครับ มันเป็นการสร้างประชาธิปไตยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากที่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำ เพียงแต่ว่าวิธีการนั้นแทนที่จะยกตัวเองขึ้นมานะครับก็ยกประชาชนขึ้นมาแทนซะ ตัวแทนของคนที่จะมาคิดเรื่องบ้านเรื่องเมืองนั้นนะครับ ถึงคุณจะใช้นะอาจจะตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับคณะกรรมการนี้เป็นตัวแทนประชาชนนะครับก็เลือกคนที่เอาเป็นว่าอย่าให้มันอยู่ข้างเดียวอย่าให้เป็นทหารอย่างเดียวอย่าให้นี่อย่างเดียวแล้วก็ให้คนเหล่านี้จะไปเลือกสนชหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่มาขึ้นอยู่กับคนคนเดียวเนี่ยอย่างประธานคสชเนี่ย ซึ่งวิธีการรายละเอียดคงพูดตอนนี้มันคงไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่า ผมจะบอกว่าคนที่จะชูการปฏิวัติแล้วจะรับอำนาจต่อเพื่อสานต่อนั้นท่านต้องมีโรดแมพ มี master plan ให้คนได้รู้ได้เข้าใจว่าท่านขึ้นมาเนี่ย จะไม่มาเป็นแบบประยุทธ์จันทร์โอชานะจะเป็นแบบประชาธิปไตย นะครับ แล้วก็จะคืนอำนาจให้ประชาชนอย่างไรมีแผนอย่างไรแล้วต้องระยะต้องสั้นที่สุดครับ แต่ว่าแน่นอนมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย ถ้าท่านที่คิดจะเป็นนักปฏิวัติระดับอย่างนี้เนี่ยท่านต้องคุยกับต่างประเทศนะครับ คุยกับต่างประเทศจนเขาเข้าใจว่าเราครั้งนี้ประเทศไทยยังไงก็ต้องลงเอยอย่างนี้ท่านเชื่อไหมล่ะเอาข้อมูลหลักฐานสถิติไปให้เขานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็ดำเนินการนะครับ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนะครับ แบตเตอรี่โลเลยนี่พูดยาวไปหรือเปล่านะครับเอ่อท่านก็ดำเนินการนะครับ เอ่อ ล็อบบี้กับต่างชาติให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสนอแผนบอกแผนให้เรียบร้อยว่าเราจะเดินหน้าอย่างนี้อย่างนี้ขอให้มั่นใจนะนี่เป็นเพื่อประชาชนจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้า นะแนวรบต่างประเทศนี่ท่านกล้าจริงนี่ท่านก็ต้องเข้าไปถึง ยู เอ็น เอาข้อมูลเรื่องความผิดพลาดของประเทศไทยข้อมูลเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนและความไม่ชอบธรรมของ นะเครือข่ายราชาธิปไตยโดยเผด็จการทหารนะครับฟาสซิสต์นะครับ ก็ ให้เขารู้เขาเห็นแล้วก็เอาโรดแมพให้เขาไปว่านี่คือสิ่งที่เราจะทำสัญญากันไว้คุยกับประเทศใหญ่ๆให้มันได้ก่อนจะเกิดก่อการตรงนี้พร้อมตรงนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับ มวลชนที่สานไว้นะครับก็บอกลุกฮือขึ้นมาเลย จบครับ ถ้าประชาชนลุกฮือหกสิบหกสิบจังหวัดเนี่ย ถ้ามันฆ่าประชาชนเนี่ยกองทัพต่างชาติเขาก็พร้อมจะเข้าช่วยแล้ว จบนะครับอย่างนี้นี่ นายทหารทั้งหลายนี่ขาสั่นนะครับจะหนีไปไหนแล้วทีเนี้ยถ้ายิงประชาชนก็ต้องเจอข้อหาอาชญากรรมสงครามหรือว่านะถ้าในประเทศชาติเนี่ยก็คงต้องเป็น crimes against humanity ซึ่งเขาก็จับหูจับตาอยู่แล้ว แล้ววันนี้เขาก็ล้อมกรอบทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็จะลงโทษทุกอย่างทั้งเรื่องการค้าด้วยอะไรด้วยเนี่ย ดับเบิลยู ที โอ นะครับ ถูกนำมาพิจารณาว่าเราละเมิดอะไรบ้างแล้วใน ยู เอ็น นี่ถึงขนาดมีการลงประชามติลงมติกันเลยว่ายี่สิบกว่าประเทศนี่บอกว่านี่จะต้องจัดการกับประเทศไทยโอ้ นะครับเรื่องการทูตอะไรต่างๆนี่มีปัญหานะครับจะไปคุยที่นอกไม่ได้แล้วเราที่อยู่ข้างนอกเนี่ยบอกผ่านไปเลยนะครับทางฝ่ายเสรีไทยเนี่ยนะครับยังไงท่านจะต้องนะครับฉวยโอกาสชิงการเป็นผู้นำการปฏิวัติแล้วก็จะต้องยกระดับขึ้นมาเป็นผู้นำจริงๆนะครับไม่ใช่แค่นะครับการไปโต้วาทีกันเป็นรายวันนะครับ แหมเพื่อนบ้านมันนะเขาเขาตัดหญ้าอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็ปัดฝุ่นอะไรข้างบ้านเขานะลานจอดรถก็ <laughs> แหมกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยนะ นั่นนะยังยังยังบอกให้หยุดแล้วยังไม่หยุดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ปิดหน้าต่างแล้วก็ช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ ครับก็ก็นะเรื่องของการที่จะ เอาชัยชนะเนี่ยพี่น้องขอให้เชื่อมั่นนะครับ จริงๆแล้วนี่ไม่มีอะไรครับพวกนี้ถ้าเราจะจัดการเนี่ยวันนี้ชี้เป้ามีไม่กี่ตระกูลไม่กี่คนนะครับถ้าเราลุกฮือขึ้นมาเนี่ยที่มันทำผิดไว้ชัดๆเนี่ยโดนครับ โดน นะครับคสช.ทั้งคณะนายทหารทุกคนที่ร่วมก่อการแล้วถ้าต่อไปจะฆ่าฟันประชาชนนะ ก็อย่าได้หวังเลยชาตินี้คืออนาคตจบไม่สวยนะครับ และผมไม่เชื่อเลยว่ามวลชนคนไทยนะครับไม่ว่าจะแดงกี่สีกี่เฉดแม้กระทั่งคนเสื้อเหลืองวันนี้นะครับ เขาจะยินยอมพร้อมใจไปกับการให้เผด็จการเนี่ยครอบงำประเทศอยู่อย่างนี้ต่อไปเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยเอาละเพื่อไทยคุณทักษิณอาจจะไปเล่นเกมเขาครับเพราะเป็นลักษณะที่ก็ยังไงเขาก็ต้องบังคับให้เล่นเขาอาจจะคลายปมนิดหน่อยให้เล่น ถ้าท่านเล่นท่านก็คือเป็นภาคีนะครับสร้าง สร้างความชอบธรรมแล้วก็ยืดอายุให้เผด็จการอีก นะครับแล้วเล่นไปก็จะเจอทางตัน แต่ยังไงก็แล้วแต่เขาจะเล่นไม่เล่นพี่น้องเราไปบังคับไม่ได้หรอกครับมันเป็นเกมการเมืองอย่างนั้น นะครับแต่ว่าถ้าฉลาดรู้นะครับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยต้องเตรียมการสำหรับไม่ยอมรับ เพราะเรายิ่งปล่อยเข้าไปและขนาดรัฐธรรมนูญห้าสิบยังไปไม่ได้แล้ว นะครับยิ่งวันนี้เขาเนี่ยตกกระไดพลอยโจรยิ่งต้องเล่นหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมอย่างนี้อันตรายครับถ้าท่านยังไปส่งเสริมเขาอยู่เนี่ยแต่ทีนี้ถ้าเราไม่พร้อมก็ยุ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นขณะที่กำลังอีอ๋อกันแล้วก็ต่อรองผลประโยชน์และเล่นเกมเล่นเกมไปอย่างนั้นเนี่ยท่านต้องสร้างพลังมวลชนให้เต็มแผ่นดินจริงๆวันนี้แล้วเป็นพลังมวลชนที่ไม่ใช่กะไปรับใช้ท่าน นะครับวันนี้ถ้าคุณทักษิณจะเข้ามานี่แต่ว่าเข้ามาแล้วไม่เป็นผลดีนะครับถ้าจะมานำเองเนี่ย มันจะปลุกคนให้ลุกมาฆ่ากันเอง แต่คนไหนก็ตามที่ท่านจะสนับสนุนนะครับหรือใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำการปฏิวัตินั้น จะต้องมีวิสัยทัศน์แห่งการเป็นผู้นำที่จะกู้ชาติให้พ้นจากภาวะวิกฤตปัญหาตรงนี้ นะครับ กู้ชาติให้พ้นจากวิกฤตตรงนี้ นะเพราะนั้นก็คงจะไปอยู่ในกรอบการเลือกตั้งไม่ได้นะครับบทเรียนมันชัดเหลือเกินนะท่านอยู่นะผมเชื่อว่าทุกท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาถึงตรงนี้น่าจะสรุปบทเรียนได้ ถ้านะกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบคิดแบบเดิมๆแล้วก็หวังว่าจะไป เจรจาต่อรองแล้วก็มีการปฏิรูปกันแบบ เปลี่ยนฐานแบบนะยอมเขาแล้วก็ค่อยๆตะล่อมไปเนี่ยนะครับ ปัญหาประเทศชาติจะไม่จบสิ้นแล้วมันคงจะลงเอยที่อะไรที่หนักหนาสาหัส นะครับแต่ถ้าเตรียมความพร้อมไว้ซะประชาชนลุกฮือเนี่ยลุกอย่างมีความพร้อมมันจบง่าย นะครับแล้วเราไม่ได้เป็นศัตรูกับคนทั้งแผ่นดินเป็นศัตรูกับนายทหารไม่กี่ตระกูลและคนไม่กี่ตระกูลที่สนับสนุนแนวคิดตรงนี้ ถึงเวลาจัดการมาเนี่ยนะครับทั้งระดับของกองทัพกำลังพล ระดับของตามจังหวัดต่างๆที่มีกลยุทธ์แล้วก็มันจะต้องมีหน่วยนะครับใต้ดินที่เขาดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ย คิดกันให้ดีเนี่ย นะครับการรวบเนื้อรวบตัวของบุคคลที่อยู่ในข่ายที่จะต้องนะครับ จับเอามาเพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยดำเนินการใดๆที่จะเป็นพิษเป็นภัยกับขบวนประชาธิปไตยที่จะลุกขึ้นมาคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ย นะครับมันก็จะต้องเกิดขึ้นและผมเชื่อว่ามันจะมีคนวางแผนนะครับคิดตรงนี้ไว้ด้วย นะครับเหมือนกับที่ทหารเขาทำเสื้อแดงครับนั่นน่ะชัดๆนะครับแนวทางทฤษฎีมันคล้ายๆกันนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นก็คงจะไม่ยากแล้วถ้าจะทำนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยที่เขาทำวันนี้ได้คนส่วนน้อย ทำคนส่วนใหญ่ได้เพราะว่าคาดไม่ถึงด้วยหรือว่าสมยอมด้วยอะไรด้วยแต่ถ้าประชาชนจะทำนะครับวิธีการก็จะไม่ต่างกัน นะครับแล้วก็สามารถจะจบได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อมากเกินไปด้วยนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเป็นข้อคิดสำหรับทุกท่านเอาไปคิดไปคุยกันต่ออย่าคิดว่าความคิดนี้เป็นเรื่องถูกต้องนะครับและผมไม่แนะนำให้มีการฆ่าฟันกันนะครับ นี่ให้รับทราบไว้ด้วยนะผมต้องการแต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้าไม่พร้อมเนี่ยจะโดนทหารฆ่าพี่น้องเยอะเพราะนั้นต้องพร้อมนะครับแล้วก็ขบวนปฏิวัติเองเนี่ยสู้แบบกึ่งๆกลางๆไม่ได้นะครับต้องสู้แบบเต็มตัวนะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากมหาวิทยาลัยประชาชนครับ สวัสดีครับ